นะครับ
เออจะเห็นได้ว่าศิลปินเนี่ยที่นำผลงานมาแสดงเนี่ย
ครับ ครับ
สิบเก้าเนี่ยอายุน้อยสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอาวุโสสูงสุด
อาวุโสสูงสุดเนี่ยก็หก
หรือว่าเกี่ยงกันอยู่ใครจะอาวุโส
<laughs> ก็มีรุ่นเนี่ยรุ่นอาจารย์อาจารย์กำพลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ลูกศิษย์ของอาจารย์เปียก
อ๋อค่ะ
ปฏิ โปสเตอร์ทั้งหลายนะ
ค่ะ
เนี่ยอินทรีแดงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์กำพลเป็นคนจัดการมาตลอดฮะเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เปียกอาจารย์เปียกโปสเตอร์เนี่ยแหละก็เป็นมือมือมากเราจะได้เห็นภาพ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ มือวาดส
ภาพเหมือน
ีน้ำมันใช่ไหมคะค่ะ
อ่าสีน้ำมันอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คือเราจะผสมกันระหว่างดีไซน์
ความเป็นศิลปะมันเป็นสากลนะอาจารย์
ใช่ครับมันอยู่ที่วิธีคิด
ค่ะ
มันอยู่ที่วิธีคิดอย่างเดียวไม่ใช่อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่วิธีคิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะหลบงานเลาะ ตรงไหนที่เขาเก่งแล้วก็ทำตรงนั้นออกมาได้เนี่ยเราก็จะ
ค่ะ ใช้สิ่งที่ถนัดอ่า
ใช่เราก็พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีหลายๆหลายๆไอเดียหลายๆรูปแบบของการทำงานให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นจะต้องวาดภาพเหมือนหรือภาพไม่เหมือนก็ได้แต่มีความคิดไงผมก็ว่าเนี่ย
หลายๆแบบอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ศิลปะก็ไม่มีผิดถูกนะอาจารย์
ใช่ครับมันอยู่ที่ความคิดของคนนั่นแหละผมอยากจะส่งเสริมให้คนพัฒนาเนี่ยสมองคิดได้มันก็ทำอะไรได้หมดแหละใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ